นะคะหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลพอใจการดำเนินงานของศูนย์บริการประชาชน หลังมีประชาชนจำนวนมากมาใช้บริการและขอความช่วยเหลือเพิ่มขึ้น ขณะที่การนำตัวแทนทุกหน่วยงานมาร่วมแก้ไขปัญหา ก็ทำให้การทำงานมีผลสำเร็จถึง80%ค่ะ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ตรวจเยี่ยมศูนย์บริการประชาชนชั่วคราว ตรงข้ามทำเนียบรัฐบาล ภายหลังเป็นประธานการประชุม สรุปภาพรวมการดำเนินงานของศูนย์บริการประชาชน โดยเชิญ 20 หน่วยงานรับเรื่องร้องเรียนเข้าร่วมประชุมด้วย ทั้งนี้หม่อมหลวงปนัดดาเปิดเผยว่าการเชิญตัวแทน 20 หน่วยงานเข้าร่วมประชุม เป็นการสรุปภาพรวมซึ่งที่ผ่านมาประชาชนได้รับความพึงพอใจถึง80%ส่วนปัญหาที่ร้องเรียนอีก20%ยังติดอยู่ที่ปัญหาซึ่งเกี่ยวข้องกับกฎหมายและระเบียบต่างๆ จึงไม่สามารถทำให้เสร็จได้ภายในระยะเวลาอันสั้น สำหรับคลินิก 1111 ที่เปิดใหม่ในทำเนียบรัฐบาลนะคะหม่อมหลวงปนัดดาระบุว่าขณะนี้ก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ คาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงหลังปีใหม่ และอาจเปิดใช้เป็นพื้นที่บริการประชาชนเพิ่มอีกแห่งหนึ่ง